คนที่มีดาวอ่ะ กดรูปพี่มอสขึ้นมา
I'm so sorry.
นี่ไง สิ่งของสัมมนาคุณทดแทนที่ตัดคลิปช้า นี่หาต้องนานเลยนะพี่แบบว่าเฮ้ย หาวาดยังไงเอ้ยพี่ยังไงแนวไหนดี เชื่อไหมว่าผมเริ่มลงปากกาตอน4 โมงมั้ง4 โมงเย็น แล้วก็ถึงประมาณ6:30แล้วก็มาน่ะนั่งหน้าคอม ขอนำเสนองานนี้เลยนะครับผม และงานนี้นะครับที่ผมเอามาขายให้กับพี่มอสนะครับนั่นก็คือ รูป พี่มอสกำลังตีกอล์ฟเพราะเราจะสนทนากันน้อยมากจะไปคุยเรื่องข้าวมันไก่ก็ไม่อยากเอาไก่มาลงไว้ที่ในรูปก็เลยใช้เป็นกอล์ฟ แล้วก็ใส่ปลาวาฬไว้ ใส่ปลาวาฬไว้ก่อน เพราะผม ไม่รู้ว่าวาด universe ยังไง ก็เลยเป็นปลาวาฬน่าจะเข้าใจกันง่ายก็เลยเกิดมาเป็นรูปนี้ ตูนา thank you ได้ไปดิเดี๋ยวก่อน มันแบบ ยากอะยากมาก ขอกอดหน่อยได้เลยพี่สกาย กอด กอดถึงไหมครับ ไม่เอาละ วานมาอีกไหม เหมือนตัวหน้าเขารู้เรื่องแล้วเนี่ย อุ้ย คนที่41ขอบคุณครับ เฮ้ยมันมาได้ยังไงอะ พี่มันเขามาได้ยังไงดาวมันมาได้ยังไงอะ ทำไมมันมี41ดวงอะพี่ ดาวมาจากไหนอะ
Giây phút em gặp anh là em
โอ้ยโดนแว่น
tình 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 toan toan tình toan tình mình tình tan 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 tình.
Anh tính sao rồi để anh tính sao? Anh tính sao rồi để anh tính sao? Tới đâu thì tới, tới đâu thì tới.
ตัวดีตัวตัวดีตัว อย่าขอบคุณฟ้า ขอบคุณฟ้าทำไมพี่มอสสมัคร ขอบคุณครับโอ้ยเปอร์มา คุณ LPY สวัสดีครับ คุณหวยนับสวัสดีครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ผมจะลบเสียงเอฟเฟกต์นี้ ลบอันออกไป คุณอิดสลาเบลสวัสดีครับ Thank you thank you you're welcome วันนี้เป็นไงบ้างพี่นกเอ้ยพี่นกอะไรพี่หยก โอเคปะโอเคปะ หรือว่ามันเกินเบอร์ไป ไม่ใช่ เรียกพี่เรียกเร็วไปหน่อย ลิ้นเปรี้ยแล้วเนี่ยพี่หยกI'm Earth Isabel My name is Earth ขำจนปวดท้อง นี่พูดจนปวดคอ ปวดสุดก็ตอนตะโกนของพี่มอส พี่โอวันนี้พรุ่งนี้ตื่นมานิติโทรมาปะ ให้เจด ไม่อยากออกช่องเลยไม่บ่อยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะคะ ให้พี่เอิร์ธแต่วันนี้อาจจะลงเร็วหน่อยนะ ประมาณ 3 ทุ่มนิดๆละกัน เพราะรู้สึกว่าตื่นสายมาหลายวันแล้ว มาเคาะห้องเลยคุณเอิร์ธคะ อยากให้คุณเอิร์ธออกจากห้องพรุ่งนี้เลยค่ะ ไม่ต้องรอสัญญาแล้วค่ะ Beautiful name อุ้ยพี่ทอย นึกว่าไม่มาแล้วนะเนี่ย ขอบคุณครับ พี่ทอย จง ยิ้ม จงยิ้ม ขอบคุณครับ เย้ หรือว่าอยู่มันต้องนานแล้วแล้ว ไม่ได้ทักและเอิญไม่ได้ดูยูทก็เลยไม่เห็น เธออยู่กับฉันมาโดยตลอดเลยเหรอ <coughs> เฮ้ย พี่หยก สวัสดีครับ สิงโตที่พี่มอสส่งไม่ใช่ตัวในแกลเลอรี่เหรอ ตอนนี้ A1 มี50คนนะพี่เมย์ โธ่ ไม่เป็นไร A1 ตอนนี้มี50คนอ่ะ A3 ตอนนี้มี โห100 กว่าคน สมัยตอนที่เราอยู่ A2 อ่ะ A1 มีอยู่แค่10คน6คนต่อวันเงี้ย ตึงไปปะแก
คืนนั้นเธอตด ย้อนลมที่หน้าต่าง
พรุ่งนี้ก็ A ใช่พรุ่งนี้ A2 แล้วครับ พรุ่งนี้เราจะกลับไปที่แรงเดิมของพวกเราครับที่เราห่างหายไป7 วัน อัศจรรย์ไหมล่ะ เราจะได้กลับไปที่ เดิมของพวกเราแล้วนะครับ A2 บ้านของพวกเรา ไม่ต้องคุยแต่ลืมไปแล้ว มัวแต่ขำ ขอบคุณผู้กับประวานพี่ทอยด้วยนะครับ โอบะ 안녕하세요. 안녕하세요.
คำสมิดา ชีซึบะลิซา โอโอเค สวัสดีครับสวัสดีครับ ข้ามไปแล้วเมื่อกี้ พูดได้แค่นี้จริงๆ ขอบคุณครับพี่ทอยขอบคุณครับ ไม่รู้เหมือนกัน ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ด ตุ๊ ตุ๊ด ตูครับพี่หยกว่าไงครับ เกิดอะไรขึ้นเล่นตลกใช่ไหมคะ ผมไม่ใช่คนเปิดนะ เมื่อกี้แปลว่าพี่ทอยฉันคิดถึงเธอในที่สุดเธอก็มาหาฉันแล้วเอ๊ะวันนี้เธอมาส่งกำลังใจให้เอ๊ะฉัน คิดถึงเธอมาโดยตลอดไม่รู้ว่าเธอหายไปไหนฉันไม่รู้ว่าเธออยู่ในห้องฉัน รอเธอมาตลอดเลย ต้องเตะขึ้นไลฟ์ตั้งแต่1 ทุ่ม อ๋อน้องดิวต่อดาวเนาะน้องนิวแต่น้องนิวไม่ได้เข้ามาห้องมาปะ มันต่ออัตโนมัติปะ ดักไว้ก่อนอ๋อพี่หยกกลัววันที่20ใช่ไหม ผมไม่หรอกผม ไม่ทำอย่างนั้นกับพี่อยู่แล้ว นี่พี่ผมเลยนะเว้ย บางทีต่อดาวอัตโนมัติเนี้ยผมก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าเข้าห้องมาแล้วผมก็ชวนคุยแทบตายทำไมไม่ตอบผมวะ อ๋อ ไม่อ้าว ไม่ว่างเหรอ20ไม่ว่างเหรอ แย่ละทำไงทีเนี่ยทำไงล่ะเนี่ย
Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tan tan tình, con tình mình tình tan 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 tình. Yeah, yeah. Anh tính sao giờ đây anh tính sao?
เกิดจากติดธุระแสดงว่าไม่มาคุณแพตตี้สบายสบายสวัสดีครับ
ถ้ามีใครหนึ่งคน
ต้องทำซาวใหม่แล้วคุณอีลิดา
<laughs>
ไฮอินโดนีเซีย อยากขอบคุณฟ้า
คืนนั้นเธอตด ย้อนลงที่หน้าต่าง
ไหลลงที่หน้าต่าง อันนี้เพลงเต็มมันคือเพลงอะไรทำไมมีแค่นี้ว่าไงครับว่าไงครับประกายไฟผมก็ลืมแล้วผมก็ใช้จนชินแล้วเนี่ย ตอนนี้ห้องผมร้อนมากเลย ผมจะเปิดเพลง BTS สักหนึ่งบทเพลงให้กับพี่ทอยก่อน คืนนั้นเธอหยด ไม่ใช่ BTS ฝนตกที่หน้าต่างเหรอ คืนนี้เธอตดเอาไปฟังเลยนะ BTS ผมจะสุ่มนะผมก็ไม่รู้ว่ามันคือเพลงอะไรบ้าง ดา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  ดาดา เพลงอะไร เพลงนี้ มันแปลว่าอะไรพี่รู้ไหม ผมไม่รู้
Every day I wonder if this all is just a dream. Everything falls into place 'cause you're right here with me. Without your love I'm nothing.
เป็นไรพี่หยกไม่สบายเหรอปวดท้อง
Escape me whenever you close. I try to put it into words, but it don't measure up. My pen and paper
เฮ้ย ขอบคุณคอกกี้ครับพี่ทอย
something real, nothing could break. And when the days get longer, you fill my world with wonder. Everybody needs somebody. You've been that somebody, so stay with me and keep holding on. Never let go, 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 go. Never let go,
เฮ้ย
go, go, go. Never let go, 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 go,
ไม่ได้กินข้าว ทำไมไม่กินอ่ะพี่ ขอบคุณครับพี่ทอย เฮ้ยแต่ตรงนี้เหมือนสิวจะขึ้น สิวจะขึ้นอ่ะ ช้างใครหลุดมามันเป็นเสียงไอ้นี่ของขวัญ พี่หยกดื้อไม่ยอมกินข้าว พี่ทอยทำอะไรอยู่ครับ ไม่คุยกับน้องเอิร์ธบ้างเหรอ พี่ทอย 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 ฮัลโหลพี่ทอย พี่ทอย ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ได้ยินเสียงเอิร์ธไหม ฮัลโหล คิดถึงผมไหม หมายถึงของเอิร์ธเหรอ เรื่องของพี่หยก เรียกไปเร็วๆกาวไปว่าอะไร ของเอิร์ธยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะของแอคหลักแหละเอ้ยเปลี่ยนแล้วสิอันนี้เปลี่ยนแล้ว ถ้าเป็นรูปเก่าโหนานนานนาน
Baby, I'm just trying to play cool, but I just can't hide that I want you. Wait a minute.
ฮะ แล้วพี่ทอยตอบบางทีตอบแต่รูปขำ ไม่จะถามต่อยังไงนี่ แต่จริงๆผมโหลดซาวไว้เยอะมากเลยนะ แต่ยังไม่เอาลงเลย ยังไม่เอาลง ที่ใส่เอฟเฟกต์เลยเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ ใช่ และพี่ทอยกำลังจะพิมพ์ว่า พิมพ์คำว่า ถามมา Happy birthday โดนัท คิดไม่ออก เอาคำถามง่ายๆเลย คิดถึงผมไหม ใจส้มปิดไง ไม่รู้พี่ คิดสนะมันคิดไม่ออก ไม่เอาเอฟเฟกต์ <laughs> เอาเสมือนจริง อย่ามาทำหน้าอย่างนั้นคิดว่าฉันกลัวหรือไง จำไม่ได้ไปเดี๋ยว เอิร์ธไม่ค่อยแบบเล่นอยู่สักเท่าไหร่ ไลฟ์เป็นส่วนใหญ่ เอิร์ธไม่ค่อยกล้าเข้าห้องคนอื่นเท่าไหร่ เอิร์ธกลัว เฮ้ยโยขายปวดท้องยังอ่ะ
ให้คอยเก็บรักษาเรื่องดีๆที่ผ่านมา
ในวันใดที่เรา ต้องเลิกลาแค่อยากขอ แต่ต่อจากนี้ต้องมี น้ำตา อย่าเอ่ยคำลาเพื่อความป่วย กลัวอะไร กลัวคนทักอะเดี๋ยวเข้าไปห้องคนอื่น เอ้า ไอ้คน บอกว่าถามมาแต่ไม่ตอบเนี่ย แล้วก็คงเข้าใจ
I'm so sorry.
เท่าเดิมพี่ ถามว่าคิดถึงไหม ขอบคุณครับ
ก็รู้ไหมเธอนั่นแหละต้องรับผิดชอบ ฉันไม่เคยเป็นงี้มาก่อนใจมันเต้นรุนแรง
ขอบคุณครับพี่ถอย
อะไรไม่รู้
สมแหวน
มันเริ่มมาจากเธอวันที่เรานั้นได้เจอ Oh baby it's 'cause of you.
อันนี้คือส่งของหวานแทนคำพูดใช่ไหมครับ โอเค บาลาโอ้โหหายไปนานมากบาลา
ニコニコニ
ขอบคุณใจส้มครับน้องไม่เจอกันนานเลย อันยอง เป็นไงบ้างน้อง เรียนหนักเหรอ งานจริง สวัสดีครับพี่นก เดี๋ยวจบเพลงนี้ขอลงนะเด้อออกพักโอเค วันนี้แบบว่า ไลฟ์แบบใส่แรงเต็มอ่ะ โอ้ยถ้าเผื่อไลฟ์จริงแบบใส่แรงเต็มจริงๆนี่ อยู่ได้ประมาณแค่2 ชั่วโมงเลยเนี่ย อ๋อโอเคน้อง แล้วเจอก็เล่นกันได้น้อง พี่ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นกับพี่แล้ว โอ้โหพี่ ก่อนหน้านี้แบบใส่ยับอ่ะพี่นก ก่อนหน้านี้ใส่ยับแล้ว มาตอนจบอีกแล้ว เอาพี่ทอยเพิ่งมาเหรอพี่ทอยไม่ได้มาดูตอนต้นเลยเหรอ ที่ถึงก็โสดไว้เจอกันเนี่ยมาเล่นกัน พี่เตนขอบคุณครับ แบบว่าเราเล่นกันแบบว่าสุดอะ วันนี้สุดอะ ถามพี่หยกถามพี่แตนถามมินนี่ได้เลย ถามพี่ปุ๋ยก็ได้พี่ปุ๋ยก็อยู่คุณโบวี่ด้วย ถามอาเรียนาก็ได้ นุกกิ้งนี่ ถามพี่ลุงก็ได้
Baby don't say no.
ขอส่องดีว่าใครแอบดูอยู่บ้างเนี่ย เอ้า พี่ติตี้ พี่มาตอนแบบผมใกล้ลงเลยเนี่ย เลิกงานยังพี่ ใช่มันเพลียแล้ว ผมกลัวว่าถ้าเกิดผมลงดึกกว่านี้แล้วตอนเช้ามันมาไม่ทันแล้ว ไม่อยากตื่นสายอีกแล้ว น้องไม่อยากตื่นสาย โอเคพี่โยขายเร็วๆนะครับเดี๋ยวก็ลงแล้ว พี่ติตตี้เลิกงานยังพี่ บายครับบายครับ เลิกแล้วครับ แอบส่องนานละโอ้โห อุ้ย พี่ติตตี้เวล24เลยเหรอ ไร้กาดนะ ตอนเช้ายังไม่เห็นเวลเลย อ๋อเพราะว่าพี่เพิ่งกลับมาส่งพี่ไม่ได้ส่งของขวัญมานานเวลมันก็เลยปิดไปแล้วพี่เพิ่งมาส่งใจส้มให้ผมเวลมันก็เลยเปิด จริงๆแล้วเขาคือเทพปลอมตัวมาทุกคน เขาคือเทพตีตี้ นักพากย์เสียงฟิลกู๊ด พี่หยกปวดท้องครับ Good night จ้า Good night ครับ พี่ทอยไปแล้วเหรอครับ โอเคครับพี่ทอยวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับเดี๋ยวก็ลงแล้วพี่ทอยขอบคุณครับ ไม่จริงไม่จริง ไม่เคยส่งให้ใครได้ไงต้องเวล24แล้วพี่ ขี้จู้อ่ะพี่ขี้จู้อ่ะ บ้านผมเรียกว่าตั๋วแหม ไอ้ตั๋วผมไม่ได้หรอก คนติดตามร้านเขาดังคนเนี้ยผมก็ติดตามเขาอยู่ กินไม้เรียวดีกว่า เดี๋ยวนี้คนสมัยนี้เขาเป็นปวดเป็นหมอกแล้วเหรอเขากินไม้กันแล้ว นี่ผมกำลังลงแล้ว โอเคทุกคนครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วไปเจอกันเวลาเดิมครับ ถ้า7 โมงไม่มาก็เวลาเดิมครับ7 โมงครึ่งถ้า7 โมงครึ่งไม่มาก็เวลาเดิมครับ8 โมง อ๋อเคยส่งให้แค่คนที่เขาขอ จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก ไม่ต้องร้อง แต่นี่ส่งให้เองขอบคุณครับเพิ่งเข้าห้องมาเอง อะไรได้ไม่ดึกอ่ะ เพราะตื่นเช้า เราไปเจอกันตอนเช้าดีกว่าคน สุพรรณครับ ใช่พี่ปุ๋ยวันนี้ใส่แรงไปหน่อย เต็มแม็กไปหน่อย ไม่น่าเลย วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่นะครับผม พรุ่งนี้7 โมง 7:30 8 โมง เจ็บคอพี่เมย์เจ็บคอด้วย ฝันดีฮะขอบคุณมากๆเลยครับ ใช่มันตื่นสายไป Good night Ariana thank you for today พี่ตี้ผมไปนอนก่อนนะ พี่ทอยยังอยู่ไหมพี่ทอยไปแล้ว โอเคครับฝากวันดีพี่ทอยด้วยนะครับพี่ทอยไปแล้ว บ๊ายบายเจอกัน ขอจบการรายงานข่าวเป็นเพียงเท่านี้
อยากขอบคุณฟ้า ให้เรามาเป็นลูกแม่ รักดีๆรักไม่มีแต่ ไม่เคยได้รักจากใครมีเพียงคนนี้
กำลังลงแล้วครับหมดแรงแล้ว
ชีวิตก็วางให้ได้คำเล็กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่อยากบอกด้วยหัวใจ เรารักแม่
เจอกันครับผม